และนี่คือบูธ Volvo ครับทุกคน ผมมาตามหา Ex30 ครับ นี่ครับ นี่ครับ Ex30 ครับทุกคนครับ นะ 1.79 นะครับผม ซึ่งตัวต่ำสุดมัน 1.59 เองนะทุกคน นะและนี่คือ1ตัว 1.7 ครับ นะ โอ้โห ex30 ครับทุกคนครับ ไปนี่ เรามาดูกันจริงๆแล้วเราก็ดูกันเยอะแล้วเหมือนกันนะสำหรับตัว ex30 นะครับ ก็ ใน บูธของ Volvo เนี่ยก็จะมี ประมาณนี้มีทั้ง XC40 XC60 ซึ่งจริงๆต้องบอกว่า Volvo เป็นรถไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ เป็นรถไฟฟ้า 100% หมดแล้ว เป็น Pure Electric นะครับของทุกคน นี่เห็นไหมครับ นานๆ ได้เปิดดูครับเห็นไหมครับ ประมาณนี้ด้านหน้าเขาครับ นี่นะ แล้วก็ ดูด้านข้างครับ ดูด้านข้าง สีก็สวยนะ ดูทุกคนดูดิเห็นไหม สีก็สวยนะ ดู เบาะเป็นไง นี่ ข้างหลังจะแอบเล็กนิดนึง แต่ก็ ถือว่าปกตินะอ่ะลองดูครับ นุ่มดีนุ่มดีโห ทุกคนอ่ะดูครับ นี่ประมาณนี้เป็นเบาะทรงนี้ครับ ผมรู้สึกว่ามันสูงจังวะ สูงนะทุกคน ทำไมเป็นรถที่สูงจังวะ นะครับ สีนี้สวยนะ เป็นสีเหลืองตัดดำทุกคนนะ โอ้โห เป็นไง ตัวนี้ปุ๊บอ่ะ 1.89 ครับ 1.89 ล้านนะครับทุกคน นี่ด้านหลังครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังครับ Volvo ครับ มีไฟท้ายนะครับ มีไฟท้าย สวยดี สวยดี สวยดีนะครับ นี่ ไฟท้ายเขาเป็นเอกลักษณ์ของเขาเองเลยนะนี่โหแล้วพี่ตรงนี้ครับให้สังเกตดูเป็น Volvo ครับ นี่ โอ้โห เจ๋งว่ะ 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 วันนี้ได้มา ชมตัวเป็นๆของ ex30 แล้วนะครับทุกคนครับนะ เป็นราคาที่จับต้องได้เลยทีเดียวทุกคนนะครับ ต้องบอกไว้เลยว่าเป็นราคาที่จับต้องได้มากมากๆเลยครับ ขอบ 19 ครับทุกคนนะครับ ล้อขอบ 19 ครับ นี่ ใช้ยางกู๊ดเยียร์นะครับทุกคนครับ เฮ้ยแต่ผมรู้สึกว่ารถมันสูงมากเลย แค่การขึ้นไปอะก็รู้สึกแล้วว่าแบบเฮ้ยรถมันสูง เนาะ สำหรับใครที่ชอบแบบว่าแบบรถทรงแบบว่า SUV อะนะ SUV ขนาดเล็กครับทุกคน นี่ครับ ใช้ได้เลยนะ work มาก work มากนะครับ เรื่อง ดีไซน์อะไรเขาก็ จัดว่าดีงามครับทุกคนครับ นะ โอเคประมาณนี้นะครับ โอ้โห ตัวถังแข็งอยู่แล้วนะครับ Volvo นะครับ นะ แล้วก็ดู ใช่ครับ ดูทางด้านคนขับครับทุกคน นี่ เฮ้ผมชอบลายล้อแม็กมันจังเลย เนี่ยครับ แหมเจ๋งมากเลยนะ อ่ะนี่เดี๋ยว ปึ๊บ เก็บของได้นิดหน่อยนะครับเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ นะเก็บของได้นิดหน่อย แล้วก็มีพวกตัว เขาเรียกอะไรถังไฟฟ้านะครับแบตเตอรี่อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่แน่ใจนี่เป็นน่าเป็นมอเตอร์สำหรับขับเคลื่อนนะครับทุกคน เนาะ นะครับเป็นมอเตอร์สำหรับขับเคลื่อนนะแล้วก็ ด้านหลังเราดูไปแล้วนะทุกคนครับ ด้านหลังก็นี่ ประมาณนี้ โอเค นะจ๊ะ โอเค เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย นะครับ โอ้สวยว่ะ สวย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  สวยมากครับนะครับ นะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Volvo ex30 ครับทุกคนครับนะ มา